โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็ มาแปลกอีกหนึ่งวัน เราจะเข้ามาส่องว่าอ่าเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆในแอป Reality เนี่ยเขาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ นี่เลยก็เป็นหนึ่งแอปที่พี่เคยเล่นมานานมากแล้วนะครับนะก็เราจะเข้าไปดูว่าอ่าเขาคุยเรื่องอะไรกัน ไม่มีห้องแบบคุยเรื่องผี ทำเค้กเสียงดังมาคุย มาร้องเต้นกัน เอ้ยห้องนี้น่าสนใจมาคุยมาร้องมาเต้นกัน
แต่ผมไม่กล้าหันไปดู ฟังเรื่องที่ เอออยากเอ๊ะผมมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้
จะ
ถ้าพูดว่าไม่ไม่ไม่กลัวก็ไม่ไม่ว่าอะไรกันนะเพราะว่า มันเป็นประสบการณ์ที่ผมโดนกับแบบโดนเลยอ่ะโดนคือโดนโดนเลยอ่ะ
ฟัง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 
คือผมอ่ะตอนประถมนะผมเป็นคนที่กลัวความสูงแต่ว่าชอบไปนั่งอยู่ระเบียง
อ้าว
เป็นระเบียงโรงเรียนอ่ะ
อ่าฮะ
มันจะเป็นแบบระเบียงยื่นออกมาจากข้างอาคารเอาไว้กันแบบคนตกเอาไว้กั้นแบบคนตกเงี้ยใช่ป่ะ
อ่าฮะ เออเออ
มันจะเป็นระเบียงขึ้นยื่นออกมา
อ่าฮะ
ผมชอบไปนั่งเล่นอยู่ตรงนั้น มันจะมีทั้งข้างหน้าข้างหลังนะผมชอบไปนั่งเล่นอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย เออ
แล้วทีเนี้ยพอปิดเทอมใช่ไหมไม่เด็กพอผมเข้ามต้น
อือหือ
ผมอะไปไป เยี่ยมไปดูโรงเรียนตอนปิดเทอมตอนโรงเรียนปิดเทอม
อ่าฮะ
อืม
ผมไปขึ้นอาคารของป หก
เฮ้ย
มันเป็นอาคารเก่าอะอาคารมัน มันจะเก่าๆแต่ว่าบำรุงมาบำรุงสีตลอดนะแต่ว่าอาคารจะเก่าๆพอผมไปแล้วอ่ะคุณเออผมยังไม่ได้บอกผมลืมบอกว่าไออาคารนั้นอ่ะมีคนเคยโดดมีคนเคยตกตึก
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วตาย เป็นเป็นตำเป็นตำนานโรงเรียนอะแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าไอ้มันจะมีคอนไอ้เขาเรียกว่าคอนกรีตหรือเปล่าวะไอ้ปูนคอนกรีตอะ
เฮ้ย อ่าฮะ
ฉาบอยู่ตรงพื้นเห็นว่าเห็นเขาบอกว่าเขาตกลงมาตายแล้ว มันล้างคราบเลือดไม่ออกเขาก็เลยกลบไปเลยเออแล้วก็ไอ้ที่โรงเรียนแถวบ้านผมแม่งทับป่าช้าหมดเลยลืมบอก เป็นโรงเรียนที่สร้างทับจากอ่าทับป่าช้าหมดเลย
เออเออเออ
แล้วก็ พอผมไปใช่ป่ะผมขึ้นไปปุ๊บ
อีเวนต์
ผมได้ยินเสียงคนตีประตูเว้ย
เฮ้ย
สะดุ้งตอนนั้นสะดุ้งจำได้เลยเอ่อ
เออ
คือตอนนั้นอ่ะมันไม่มันไม่มีใครอยู่กับผมไงผมไปคนเดียว
เฮ้ย ตีประตูหรือเคาะ
แล้วมันเป็นเป็นตอนปิดเทอมข้างบนสูงอ่าบนชั้นสูงอ่าบนบนสุดมันก็ไม่ค่อยมีคนมีไม่ค่อยมีคนไปอยู่แล้ว
เฮ้ย
สภาพก็คือฝุ่นเต็มอ่ะทีเนี้ยผมได้ยินเสียงอ่าเสียงคนตีประตูใช่ไหมปึ้งปุ๊บ้
อ่าฮะ โอ
ผมสะดุ้งก่อนผมผมยังไม่วิ่ง
อ่ามีสติมีสติ
ผมแล้วทีเนี้ยผมก็ไปดูห้องท้ายสุดเพราะว่าผมได้ยินเสียงมาจาก ตรงนั้นใช่ไหมพอไปไปดูห้องท้ายสุดประตูเห็นหน้าต่างมันเปิด แล้วห้องแบบมันเป็นห้องมืดๆอ่ะ มันมันไม่ใช่หน้าต่างกระจกอ่ะมันเป็นหน้าต่างเหล็กปิดไว้อ่ะมันเป็นห้องมืดมืด
ครับ
เออ
มืดๆเลยอ่ะ
เออ
แล้วก็จะมีโต๊ะก็เออแล้วก็จะมีโต๊ะเก่าๆอยู่พัดลมบนหัวอย่างเงี้ย
เออ
ตัวครูสักหน่อยหน้าต่างมันเปิดแล้วผมก็คิดว่าลมลมลมมันตีลมมันตีแหละลมมันตีแหละตอนนั้นอ่ะตอนนั้นคือคิดว่าลมมันตีอ่ะ
เออเออ
พอหน้าต่างเปิดปุ๊บปิดไอ้เหี้ยพ่อมึง
เอ้ย
ไอสัตว์ประตูปิดไอ้เหี้ยกูตกใจหมด
อุ้ย
เออ
เลย
ประตูปิดจริงไอ้นี้
เว้ยนี่
คุณ
แล้วตอนนี้ผม
โอเค
หน้าต่างมันปิดเว้ยมันปิดแบบปิดดังเลย
เออ อันนี้หลอนจริงอันนี้หลอนจริง
อืม
อันนี้อันนี้หลอนจริง
ปิดแบบไม่ไม่ มันปิดแบบไม่ใช่ลมกระแทกแบบมันมันเหมือนดึงกลับเข้ามาปิดอะ
อ่ะฮะ
แล้วตอนนั้นคือผมวิ่งเลยเว้ย
เออเป็นผมผมก็วิ่งอันนี้
วิ่งอะไรนะ คือแบบว่า
อ่ะ
จำได้ว่าตอนนั้นบอกว่าเอ่อตอนนั้นจะได้ยินเสียงคนบอกว่าอย่าวิ่ง แล้วผมก็หยุดไว้ก่อนจะก้าวขาลงบันไดแล้วคือตอนนั้นรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือเกือบเกือบจะตกแล้วอ่ะเกือบเกือบจะเกือบจะตกตรงระเบียงแล้วอ่ะก็คือตอนนั้นยืนอยู่ระเบียงอยู่หน้าหน้าอาคารอะไอ้เหี้ย
อ่ะฮะ
the fuck
เออ
ตอนไออีกตอนนั้นก็คือถ้าเกิดผมก้าวลงบันไดอ่ะเท่ากับว่าผมก้าวลงลงจากตึกแบบ
โอ้
ลงจากตรงระเบียงเลยอ่ะคุณ
เฮ้ย
กลัวนะฮะจากตอนนั้นจนถึงตอนนี้ผมก็ยังจำมันได้อยู่
น่ากลัวจริงน่ากลัวจริงอันนี้
กลับบ้านมาได้เอ้ยคุณแย่มากเลยอะแบตเหลือยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ผมผมต้องออกจากเขาแล้วละ